จักรวาลมันเหมือนบุฟเฟ่ต์คุณเข้าไปนะคุณก็ดึงอ่ะอันนี้อร่อยเอาอันนี้เอาเอาเอาให้ทำแบบนั้นกับจักรวาล โลกนี้แม่งก็พระเจ้าอ่ะมันต้องมีจำกัดด้วยเหรอก็กูพระเจ้าอ่ะอันนี้ได้นะแต่ต้องเสียอย่างหนึ่งเคยได้ยินไหมได้อย่างเสียอย่าง พระเจ้าภาษาหาอะไรมันได้อย่างเสียอย่าง แล้วพอคุณจะเอาหลายอย่างแล้วสึกมีมนุษย์มาบอกโลภ <laughs> อะไร ก็กูเป็นพระเจ้าอ่ะคุณ คือพระเจ้า ไม่มีใครกล้าพูดสัจธรรมคำนี้กับคุณไม่มีใคร คุณคือพระเจ้าคุณคือเทพมาเกิด คุณแค่ยังไม่รู้ตัวคุณแค่ยังไม่ตื่น ผมกล้าพูดคำนี้เลย เพราะสิ่งนี้มันเป็นความจริง ผมกล้าพูดคำนี้แบบตาไม่กระพริบอะเพราะกูรู้ทั้งว่ามันเป็นความจริง คุณรู้ไหมใครพูดคำนี้มีหลายคนที่เป็นศาสดาพูดคำนี้แล้วถูกฆ่าด้วย ในในทุกยุคอะอะไรที่มันทำให้มนุษย์มี power ขึ้นมามันจะมีคนที่อยู่ข้างบนที่มันได้ประโยชน์จากการที่แม่งไม่ค่อยมี power เท่าไหร่ มาเป็นผู้รับใช้ให้ฉันมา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  มาอะไรอะมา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 เอามาเชื่อฟังคำสั่งฉันมาเชื่องมาให้ฉันเลี้ยงให้เชื่องพวกนั้นเสียผลประโยชน์พวกตำแหน่งข้างบนนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่จะมาบอกคุณตรงๆจะถูกกล่าวหาว่ามึงบ้า หรือไม่ก็จับฆ่าซะเลย อย่างพระเยซูโดนมาแล้ว แม้แต่ผมบอกได้เลยนะ เขาใช้ภาษาคนละความภาษานะพระพุทธเจ้าเขาใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าคนอยู่คนละประเทศอ่ะ อยู่เวลาเวลาคุณลุกเข้าใจป่ะผู้นำจิตวิญญาณเขาจะสื่อสารอะไรเนี่ย เขาจะต้องใช้ คำ ที่มันตรงกับวัฒนธรรมของเขาในประเทศของเขา เพื่อที่ให้คนสมัยนั้นมันเข้าใจได้อะ แต่นั้นมัน สองพัน สองพันห้าร้อย ปี สองพัน ปีมาแล้วผ่านมาถึงตรงนี้พอเราไปอ่านเราจะงงๆนึกออกป่ะแล้วมันเล่ากันต่อกันมาแล้วบางทีไปอ่านคัมภีร์ที่แม่ง สองพัน ปีมันจะงงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณรู้ได้ไงว่าคุณจะไกด์ได้ไกด์จากไหนว่าแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่า คุณไม่ต้องเชื่อผมตั้งแต่แรก คุณถามพระเจ้าในตัวคุณคุณถามเจ้าหัวใจของคุณเนี่ยหัวใจของคุณนี่แหละคือพระเจ้าตัวคุณเนี่ย ที่เขาบอกว่าทำไมต้องฟังหัวใจตัวคุณทำไมต้องฟังหัวใจของคุณเพราะว่าพระเจ้าอยู่ตรงนั้นพระเจ้าสื่อสารกับคุณสิ่งนั้นเวลาคุณมีความสุขแปลว่าพระเจ้า say yes เวลาหัวใจคุณแม่งไม่มีความสุขพระเจ้าพระเจ้าบอกว่า ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเวลาเราตัดสินใครบางคนเรามองคนนั้นแล้วบอกว่า ฮึม ดูดิเลวไอ้นี่มันเลวไอ้นี่มันโน่นนี่โน่นนี่แล้วคุณรู้สึกไม่ดีเอง เป็นเพราะว่าพระเจ้าในตัวคุณมองเขา แต่มองด้วยความรัก แต่ว่าตัวคุณไปตัดสินเขาเพราะฉะนั้นจะเกิดการ ตีกันขึ้นในหัวใจคุณ คุณเลยไม่มีความสุข ดีที่สุดคือมองทุกคนด้วยความรัก แล้วคุณก็จะ happy ไม่ต้องตัดสินใครทั้งสิ้น ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตตามแบบของเขาหมด ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตตามที่เขาอยากจะใช้ เราไม่ตัดสิน เราไม่ไปบอกเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเออกระบวนการคิดของเขาเป็นยังไง เราเจอถ้าเราเจอแบบเขาเราอาจจะทำแบบเขาก็ได้ฉะนั้นเราไม่ต้องไปตัดสินชาวบ้านเขา คุณคือพระเจ้ามาเกิด ผมคือพระเจ้ามาเกิด แม่คุณคือพระเจ้ามาเกิดพ่อคุณคือพระเจ้ามาเกิดทุกคนรอบตัวคุณคือพระเจ้ามาเกิดเราทุกคนคือพระเจ้ามาเกิดคืออวตารคนละรูปแบบของพระเจ้า และคุณ มี power เหมือนพระเจ้าเลยพระเจ้าสร้างโลกได้ใช่ไหม คุณเนี่ยสร้างโลกคุณเองอะ ทุกอย่างที่คุณสร้างที่คุณเห็นตอนนี้มันมาจากความคิดคุณหมดเลย ความคิดคุณคุณแม่งสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาหมดเลย ให้คุณปรากฏอะไรที่คุณไม่เห็นมันก็ไม่อะไรที่คุณไม่ใส่ใจมันก็ไม่เข้ามาในโลกคุณ คุณไม่ได้สร้างมัน จับฟังอีกทีนะ อะไรที่คุณไม่ใส่ใจ มันก็ไม่เข้ามาในโลกคุณมันก็ไม่ได้อยู่ในโลกที่คุณสร้าง อะไรที่คุณใส่ใจ มันก็เข้ามาอยู่ในโลกที่คุณสร้าง เพราะฉะนั้นคุณสร้างโลกตัวเองเปล่า yes แล้วทุกคนมีโลกเหมือนกันหมดไหม ไม่เหมือน เหมือนในหน้าฟีด Facebook ของคุณอ่ะมันวิธีการทำงานมันเป็นแบบนี้เหมือนหน้าฟีด Facebook เลยหรือว่าฟีดโซเชียลมีเดียเลย คืออะไรที่คุณกดไลค์ ก็เข้ามาหน้าฟีดคุณมันคือโลกของคุณละ อะไรคุณที่คุณคอมเมนต์บ่อยๆใส่ใจบ่อยๆมาละมาบ่อยๆไอ้คล้ายๆกันแม่งมาบ่อยมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มนี่แหละโลกมันทำงานอย่างนี้คือคุณพระเจ้าคุณเป็นมนุษย์คนพระเจ้าที่สร้างโลกตัวเองแบบนี้คืออะไรที่กูสังเกตเห็นกูชอบอย่างเออฉันมองเห็นหรือไม่หรือไม่ชอบก็ด้วยนะไอเห็นเห็นอุบัติเหตุวู้ดูใหญ่เลยเฮ้ยเห็นคนนั้นตีกันเฮ้ยคนนั้นดาราแม่งทำคนดาราแม่งดราม่ากูดูใหญ่เลย คอมเมนต์ด้วย ด่าด้วยตัดสินด้วย มันก็มาหาคุณด้วย คุณเอานั้นสิ่งนั้นใส่เข้ามาในโลกคุณดึงดูดสิ่งที่เขาให้มาแม่งขึ้นหน้าฟีดเต็มไปหมดเลยคุณสังเกตมันคอยเสพอะไรก็ได้แบบนั้นหมด มันคือการกดไลค์ในจักรวาลมันคือการกดไลค์เข้าหน้าฟีดละ get ป่ะ get ป่ะนี่คือนี่คือปัญญาที่คุณเอาไปใช้ได้เลยในนี่ผมรู้ว่ามันเป็นความจริง ผมรู้เพราะเพราะว่าสิ่งที่ผมศึกษามันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นสิ่งที่อับราฮัมฮิกส์และไอน์สไตน์สอนเหมือนกัน ไอน์สไตน์นี่ถ้าคุณรู้รู้จักเขานะไอสิ่งที่เขาสอนควอนตัมฟิสิกส์ แม่งคือกฎแรงดึงดูดทั้งนั้นเลยแต่ไอน์สไตน์นี่พูดบ่อยมากเลยเรื่องของเอาฟิสิกส์อธิบายกฎแรงดึงดูดอะไรนะที่คุณไปกดไลค์กดไลค์ได้หมดเลยไม่ว่ามันจะเป็นดราม่าเสือกไปกดไลค์มาแล้วเข้ามากดไลค์ครั้งเดียวไม่พอกด love กด love เสร็จคอมเมนต์อีกมึงมาเนี่ยมึงยิ่งใหญ่ยิ่งบ่อยๆเนี่ยยิ่งมาเข้าใจเปล่าฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ไม่อะไรที่ไม่ใช่อย่าไปสนใจแบนไม่บ่อยให้หมดเลย อะไรที่มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมผมจะเสพอะไรที่มันแบบเจ๋งๆตลอดเลยทุกเช้านะคุณรู้ไหมว่า ผมจะบอก secret ความลับอันนึงให้ผมให้คุณฟังถ้าตอนเช้า ตื่นเช้าขึ้นมา คุณคิดเหมือนเดิม เสพเรื่องเดิม คุณก็จะได้ชีวิตเดิม ปีหนึ่งผ่านไปเหมือนเดิม สองปีผ่านไปเหมือนเดิม แต่ถ้าทุกเช้า คุณเสพใหม่ๆตั้งเป้าหมายใหม่อีกอันหนึ่งอีกสองอันอีกสามอันกูแม่งใหม่ตลอดอันเดิมก็เอาอันเดิมมายังไม่มาไม่รู้แหละ กูเอาอันใหม่เพิ่มอันใหม่เพิ่มโอ้เอานี่ก็เอาเว้ยเหมือนกับเข้าไปบุฟเฟ่ต์แล้วกูโลภเอาหมดเลยได้นะไม่อ้วนด้วย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ